ว่ามา portugal ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าใด สำหรับตัวยื่นชื่อยื่นอะไรไปขอวีซ่าก่อนเด้
แต้ว
ขอวีซ่าเสร็จแล้วก็เซ็นสัญญงสัญญาทุกอย่าง เฮาก็จะขั้นตอนต่อไปก็ตรวจโรค ตรวจโรคก่อนบินนี่จะบวกเพิ่มมาประมาณ
ค่าใช้จ่ายตรง
หนึ่งหมื่น บาท ที่แต้วรวมมาได้คือยิบย่อย ยิบย่อย หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ วางเงินส่วนที่เหลือให้กับบริษัท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท แต้ว เงินติดตัว สามหมื่น บาท แล้วก็ บวกอีก หนึ่งหมื่น สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ
บาท
จ้ะ ก็จะประมาณนี้ซื้อกระเป๋า
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า เจอกันอีกแล้วกับ Taew Apinya จ้า นี่ Taew Apinya กะ ออกมานอกบ้านนะคะ แถวบ้านจ้า มานั่งเล่นร้านกาแฟ ตอนที่มานั่งเล่นร้านกาแฟแล้วก็ อ่า ตอบคำถาม ให้ข้อมูลที่ หลายๆคนถามเข้ามาจ้าว่า พี่มา portugal มีค่าใช้จ่ายเท่าใด ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าใดนะ แต้วก็เลยสิมา ตอบคำถามเพิ่นนะ แต้วจะเว้าให้ฟังไปทีละละหัวข้อจ้ะ ที่เป็นคำถามสุดฮอตของคนที่เขามาเบิ่งคลิปแต้วแล้วเพิ่นถามมาจ้ะ ใช่ล่ะเจ้าของร้าน Bom dia
Tudo bem?
Tudo bem กินหยังดี เราต้องหาเครื่องดื่มก่อน คือบ่มีนมวะ ทำไมไม่มีนมเนาะ ก็จะมีเบียร์ ทุกอย่าง ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเลยจ้ะทุกคน ฉันจะกินอะไรดีเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะ ซิมโค้กเบิ่งบ่ คือสิกินโค้กแต่เช้าแท้ อันนี้จั่งใดวะ
Quanto? Uma.
ขนมปังอันนึง ขนมปังกับโค้กบ่ มันมีนมไว้เนาะ เดี๋ยวเราย่างไปนั่งข้างนอก เดี๋ยวถ้า ถ้าเขา ถ้าเจ้าของร้านเพิ่นเอามาให้ดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟจ้ะ ร้านกาแฟ ใกล้บ้าน ประมาณ ห้าสิบเมตรจ้ะ ร้านกาแฟ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ เราลองท้องกันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ Taew ก็จะ มาบอกให้ฟังตอบคำถามนะคะ แล้วก็เล่ารายละเอียดสำหรับคนที่อยากรู้ว่า มา portugal ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าใด สำหรับโต Taew นะจ๊ะ สำหรับ Taew ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะจ๊ะตั้งแต่เริ่มต้นที่ย่างเข้าไปสมัครเลยที่เราใช้เงินน่ะก็คือ อ่าถ่ายรูปจ้ะ Taew ต้องไปถ่ายรูปอยู่ร้านเครื่องโหลเพื่ออะไร เพื่อ Taew จะเอารูปไปขอใบรับรองจ้ะ ไปขอใบรับรองการเป็นเกษตรของ Taew จ้ะเพราะว่า Taew บ่มีสมุดเล่มเขียวก็เลยต้องไปขออยู่อบตจ้ะร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะถ่ายรูปถ่ายรูปเครื่องโหลร้อยยี่สิบบาทนะบวกไปพร้อมๆกันกับ Taew เลยก็ได้จ้ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทบวกค่าธรรมเนียมที่ Taew ไปขอใบนะยี่สิบบาทจ้ะ บวกค่าธรรมเนียมนะ แล้วก็ไปยื่นสมัครสมัครกับบริษัทบริษัทจะพาเขาไปตรวจโรคเลยจ้ะตรวจโรครอบแรกเขาเรียกตรวจโรครอบแรกจ้ะ ใช้เงินที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะหลังจากนั้นเขาก็จะรออยู่ประมาณ สามถึงเจ็ด วันจ้ะรอผลตรวจโรคเขาออกถ้าผลตรวจโรคออกมาว่าเราผ่านสุขภาพเราดีเขาต้องเอาเงินไปวางให้บริษัท สามหมื่น บาทจ้ะ สามหมื่น บาท วางเงินให้บริษัท สามหมื่น บาทหลังจากนั้นเขาก็รอจ้ะรอบริษัทดำเนินการให้เราคือยื่นชื่อยื่นอะไรไปขอวีซ่าก่อนเด้ขอวีซ่าเสร็จแล้วก็ ทำสัญญากับนายจ้างนายจ้างทำสัญญาทางนั้นแล้วส่งเอกสารกลับขึ้นมาให้เราเซ็น มันจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนประมาณนี้ สี่ห้า เดือน หก เดือนประมาณนี้อันนี้คือของ Taew หลังจากนั้นวีซ่าออกวีซ่าออกเซ็นสัญญงสัญญาทุกอย่างเขาก็จะขั้นตอนต่อไปกะตรวจโรคตรวจโรคก่อนบิน อบรมก่อนอบรมตรวจโรคก่อนบินก็จะมีตรวจโรคก่อนบิน เฮ็ดวัคซีนพาสปอร์ต ตรวจโควิดก่อนบินได้มื้อบินแล้วตรวจโควิดก่อนบินอันค่าใช้จ่ายตรงนี้จะบวกเพิ่มมาประมาณ หนึ่งหมื่น บาทที่ Taew รวมมาได้คือยิบย่อยยิบย่อย หนึ่งหมื่น บาท หลังจากนั้นถ้าผลตรวจโรคเขาออกแล้ว ผลตรวจโรคออกแล้ว วันบินเราออกแล้วก่อนอบรมที่กรมแรงงานเราต้องวางเงินส่วนที่เหลือคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะวางเงินส่วนที่เหลือให้กับบริษัท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท Taew แลกเงินมา หลายคนว่าแลกเงินติดตัวมาเท่าใดเอาเงินติดตัวมาเท่าใด Taew แลกมา สามหมื่น จ้ะ สามหมื่น Taew แลก สามหมื่น เอาเงิน สามหมื่น ไทยไปแลกยูโร บวก สามหมื่น บาทเงินติดตัว สามหมื่น บาทแล้วก็ บวกอีก หนึ่งหมื่น บาทคือบวกอีก หนึ่งหมื่น บาท คือซื้อของจ้ะ ซื้อกระเป๋าในการเดินทางกระเป๋าเดินทางซื้อของที่เขาจะต้องเอามาใส่อยู่ประเทศนี้ซื้อของ ก็อีกหนึ่งหมื่นบาท ก็เลยจะรวมค่าใช้จ่ายของ Taew คร่าวๆคือ Taew บอกไป Taew ก็เคยบอกแล้วล่ะว่าของ Taew เนี่ยสองแสนห้าแต่ว่าคนอื่นเขาจะบอกว่าเขาเจ้ามาสองแสนสาม สองแสนสามนี่เขาเจ้าอาจจะบ่ได้รวม อาจจะยังไม่รวมค่าเงินติดตัวหรือว่าซื้อของใช้ใดๆอิหยังซี้นะแต่ว่าอันนี้คือของ Taew นี่คือ Taew รวมมาแล้วณตอนนั้นที่ Taew เดินทางมาเด้ Taew ก็บ่รู้ว่าตอนนี้น่ะมันมีค่าคอมอยู่เท่าใดค่าใช้จ่ายอิหยังอยู่เท่าใดอันนี้ Taew ก็บ่บ่รู้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า Taew ก็บ่ทราบได้แต่ว่าตอนที่ Taew มาก็คือของ Taew นี่คืออยู่ประมาณนี้รวมได้ก็จะประมาณอ่าสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบจ้ะก็จะประมาณนี้ซื้อกระเป๋ากระเป๋าขึ้นเครื่องกระเป๋าโหลดอ่าซื้อของสำคัญซื้ออิหยังต่างๆของ Taew รวมได้ก็ประมาณหนึ่งหมื่นบาทจ้ะสำหรับผู้ใดที่แบบมาคู่ผัวเมียนี่ก็จะประมาณสี่แสน <coughs> บ่ถึงห้าแสนหรอกจ้ะมันเพราะว่าเฮามาคู่ผัวเมียน่ะพี่น้องซุมของน่ะเฮาใช้นำกันจ้ะอาทิเช่นหม้อหุงข้าวหม้อแหกแตกโปอิหยังซี้นะถ้วยจานชามช้อนเฮาบ่ต้องได้ซื้อซื้อแยกมาของเจ้าของถูกต้องบ่ล่ะสบู่แชมพูครีมอาบน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันอิหยังซี้คือเฮาซื้อเป็นชุดมาเฮาก็คือใช้นำกันนะเฮาบ่ได้แยกก็เลยเหมือนว่าเราไม่ต้องได้ซื้ออีกแต่ถ้ามาคนเดียวก็คืออันนี้คือเจ้าคำนวณคนเดียวให้ฟังจ้ะอันนี้คือ Taew คำนวณคนเดียวให้ฟังจะอยู่จะใช้เงินอยู่ประมาณเท่านี้ก็คือสองแสนห้าโดยประมาณประมาณนี้จ้ะแต่ถ้าผู้ใดของหลายแหน่ซื้อของหลายแหน่ก็จะก็จะเบิดหลายกับผู้ใดถือติดตัวมาหลายแหน่แต่ว่าถือมาประมาณ สามหมื่น นี่คือของ Taew นี่เป็นสองผัวเมียเด้อจ้ะ สามหมื่น แต่ว่า Taew รวมให้ฟังแค่คนเดียวจั่งซี้นะถ้าเป็นสำหรับผู้ใดที่อยากจะมาแล้วกำลังหาข้อมูลสอบถามหาข้อมูลในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตใน YouTube เพราะว่าใครที่จะมาถ้าไม่มีเงินก็สามารถกู้ยืมธกสได้เด้อบริษัทเขาจะจัดการเรื่องเอกสารกู้ยืมให้บริษัทจะเฮ็ดให้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเราถือเอกสารนั้นเราไปยื่นธกสแล้วก็เอาเงินออกมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องมีอ่าสินทรัพย์ในการไปจำนองจำนำกับธกสนะไปยื่นกู้หั้นนะต้องมีสินทรัพย์ในการยื่นกู้แต่ว่ากู้ธกสคือง่ายสุดจ้ะธกสให้จ้ะบริษัทเดินเรื่องให้เฮ็ดให้แต่ว่าเราแค่เอาใบนี้ไปยื่นกับธกสจ้ะสำหรับใครที่ไม่มีทุนนะจ๊ะใครที่ใครที่บ่มีทุนบ่มีเงินหรือว่าสำหรับผู้ใดที่บ่อยากไปยืมนายทุนเพราะว่าการที่เรายืมนายทุนน่ะทุกคนดอกมันแพงเด้บางคนเขาเขาคิดดอกร้อยละสี่ร้อยละห้าก็จริงแต่มันเป็นรายเดือนเด้ธกสเรายังสามารถจ่ายคืนเป็นรายปีได้ทุกคนอ่าอันนี้คือแนะนำมากแนะนำจ้ะแนะนำเพราะว่าอยากแนะนำเพราะว่า เพราะว่าเฮามาเฮาเป็นหนี้แม่นบ่ล่ะ เรามาเราเป็นหนี้เราก็ต้องมีการวางแผน วางแผนหนี้เฮา วางแผนหนี้เฮานำก็คือยืมธกสคือดีที่สุดจ้ะอย่าไปยืมเถาะนายทุน มันมันหนักเฮา
Mas
มันหนักจ้ะ เพราะว่า
Da, ma nu está cem por cento.
อ่าค่าค่าแรงมันก็
Automático parece que está avariado.
ก็ตามที่บริษัทแจ้งเลยจ้ะเจ็ดร้อยห้ายูโรจ้ะค่าแรงก็จะ ประมาณนี้ยังบ่รวมโอนนะ
Também agora comprar lá porque aqui não venden dessas pilhas.
ถ้าใครที่อยากจะมาก็คือแนะนำแบบว่า
Uma pilha assim pequenininha.
ยืมยืมธกสดีที่สุดจ้ะเอาใบที่ใบเฮียนใบหน้าใบหยังไปยืมธกสดีที่สุดจ้ะ
Eu A ver, pode ser da pilha.
สำหรับใครที่แบบกำลัง เบิ่ง
Pode ser do contacto.
ศึกษา
De, de
เป็น ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจมา
contacto.
นี่แหละ ประมาณนี้สองแสนห้าตีเป็นตัวเลขกลมๆเลยนะสองแสนห้าจ้ะกะมา ของ Taew นี่ใช้เวลาเดินเรื่องหกเดือนจ้ะเดือนที่เจ็ดก็คือบินเลย Taew สมัครเดือนกันยาจ้ะวันที่สี่กันยา Taew สมัครวันที่สี่กันยา Taew ได้บินบินวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาจ้ะตอนนี้ Taew ก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณหกเดือนแล้วนะคะเดี๋ยวประมาณหกเดือนแล้วสำหรับเงินซื้อของหลายคนนี่อาจจะซื้อเบิดหลายกว่าหมื่นหนึ่งเด้อพี่น้องมันอาจจะเบิดหลายกว่าหมื่นหนึ่งเพราะว่าความความหลายคนนะมันอันนั้นก็จะอันนี้ก็จำเป็นอันนั้นก็จำเป็นอันนู้นก็จำเป็นอันนั้นก็ต้องมีอันนั้นก็ต้องเอาไปด้วยจังซี่นะจ้ะสำหรับเรื่องซื้อของเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าตัวจะมาอ่าเว้าถึงเรื่องมาแนะนำถึงเรื่องของที่ต้องเตรียมมานะจ๊ะหลังจากที่เฮาเดินเรื่องวางอ่าวางเงินทุกอย่างแล้วก็ได้บันบินบินมาแล้วนะของได้บันบินแล้วนะของที่เฮาจะต้องเตรียมเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะของสำคัญของจำเป็นมีหยังแน่นะคะเดี๋ยวตัวจะมาบอกให้ฟังในคลิปหน้าจ้ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะอยู่ร้านกาแฟจ้ะเสียงอาจจะโซเซลโซเซลโซเซลแน่นะจ๊ะกะคือสิบ่เป็นหยังก็บ่ถือว่าเป็นการรบกวนหลายเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ออกมาชิวๆร้านกาแฟแล้วก็มาเว้าให้พี่น้องได้ฟังกันนะเป็นความรู้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
O Cazaquistão está para meter.